กระแตอาร์สยามโชว์เต้นเตะขาสูงนุ่งกางเกงซีทรู ซึ่งจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับศิลปินลูกทุ่งสาวเซ็กซี่อย่างกระแตนิภาดาบุญยะเลี้ยงหรือกระแตอาร์สยามนั่นเองนะครับผมที่ตอนนี้เธอเริ่มกลับมาเดินสายออกงานโชว์ตัวคอนเสิร์ตให้กับแฟนคลับได้กรี๊ดติดขอบเวทีกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการแสดงล่าสุดที่นักร้องลูกทุ่งสาวอย่างกระแตได้นำภาพบรรยากาศมาฝากแฟนๆผ่านอินสตาแกรมในขณะที่โชว์สเต็ปไฟลุก พร้อมกับทีมงานแดนซ์บนเวทีทั้งฉีกขาเด้งบั้นเอวแอ่นสะโพกร่อนเอวพร้อมกับเขียนแคปชั่นในความรู้สึกเกี่ยวกับการแสดงของตัวเองในครั้งนี้ว่า Make it rain money ไลฟ์โชว์เพลงใหม่ล่าสุดครั้งแรกเมื่อคืนนี้แม่ตื่นเต้นมาก #และมันมากๆเหนื่อยโคตรแต่สนุกสุดใจขอบพระคุณเจ้าภาพที่น่ารักกับงาน Firework Festival at หัวหิน 2022 เมื่อคืนนี้มากๆนะคะ เท่านั้นยังไม่พอในส่วนของเสื้อผ้า costume ต่างๆของกระแตอาร์สยาม ก็แบบเซ็กซี่เล่นใหญ่แบบสุดๆไม่แพ้เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมยังไงเดี๋ยวก็ลองไปติดตามชมภาพที่เรานำมาฝากกันนะครับผม